มันไปเฮ็ดเท่าอัน
เนื้อปลาตองสับแล้วค่ะนี่ บาดนี้สิตำลาบเด้อบาดนี้ บาดนี้สิตำเด้อบาดนี้ค่ะ ปลาตองสับได้แล้ว บาดนี้สิตำลาบ มีแต่กิน บ่เคยเฮ็ดเองจักเทื่อ มาเฮ็ดเองเบิ่ง บาด มันคือเหนียวคักแท้ ต้องเอาน้ำอุ่นใส่แม่นบ่นี่ โอ้ย ครกข่อยสิแตกบ่ อีพ่ออีแม่ <laughs> โอ้ย กว่าสิได้กินมันยากเด้อพี่น้องเอ้ย เอาน้ำอุ่นมาใส่บาดนี้ ป้าแหม่ม น้ำอุ่นมาใส่ เออ แสดงว่าเขาตำเขาซอย ค่อยใส่น้ำ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ โอ้ย เออ เหนียวคัก ค่อยตำไปเรื่อยๆ ว่าซั่นเขาว่าน่ะ ได้กินบ่มื้อเนี่ย เหนียว <laughs> ว้าย เหนียวคัก เหนียวแน่ โอ้ นี่น้ำอุ่นอยู่นี่ น้ำอุ่น น้ำต้มปลาแดกเด้อค่ะ ปะนี่ น้ำต้มปลาแดก ใส่จักหน่อย คนไปเรื่อยๆ บ่ คนไปเรื่อยๆ บ่ กับพี่น้องเอ้ย คือหอมแท้ล่ะ อือหือ เอา ตำไปอีกจักหน่อย เดี๋ยวจะให้ดูผลงานค่ะ เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย ตำสองคน กว่าจะได้กิน เสียงเด็กๆ ดักๆ อ่ะ เครื่องพร้อม
อุดนะ
เหนียวคัก ใส่น้ำปลาแดกไปเรื่อยๆ ค่ะ เด็กน้อยเลิกโรงเรียนก็มาอยู่นี่เบิด
ฮอดบักแฝดบักเฟิด ไกล บ้านนี้ไกลๆ ประมาณ
ศูนย์รวมเด็ก เอา คันได้เครื่องอยู่ อ่ะ ไปกัน อันนี้ต่อก็ โอ้ย แต่เนื้อเริ่มเละแล้วเนาะ กว่าจะได้กินพี่น้องเอ้ย เหนียวค่ะ เมื่อยแอแลผู้เฮ็ดอ่ะ